ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามเด้อพี่น้องเด้ออยู่ป่าดูนะครับมื้อนี้สิเปิดราคาอยู่กลางป่าดูนะครับ มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวกับเจ้าของควายเพิ่นก่อนพี่น้องเฮาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อเสียงเรียงนาม
ซื้อกอบครับ
เสี่ยกอบเนาะ
ครับผม
เสี่ยกอบควายงามประจำอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเฮาอยู่บ้าน
ครับ โคกหมากไม้
โคกไม้ขึ้นตำบล
ตำบลหนองเหล็กครับ
หนองเหล็ก
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
โอ้ยมื้อนี้มี เปิดแบงค์ให้พี่น้องกันจักโตเนาะครับ
ไป3 ตัวครับ1โคมครับ
3 ตัวเนาะ3ตัวกับ1โคม
แมนครับ
เป็นเสียว่าเป็นหาหัวใจเนาะ
ครับผม
ประมาณนั้น ปาดโถแม่นจังใดล่ะนี่ ค่าใดนี่ถามก่อนนี่
เปิดไป160,000ครับ
160,000
ครับ
160,000
ครับผม
มีปลายบ่
ปลายบ่มีครับ
ปลายบ่มีเนาะ
เป็นจกใส่เอาซะปลาย
<laughs> โอ้เบอร์โทรว่าทันใดตัวบ่ได้
096
096
376
376
4306
4306
ครับผม
โอ้160,000เด้อพี่น้องตัวนี้เด้อเป็นควายสาวอายุเท่าไหร่ครับนี่
17 เดือนครับ
17 เดือนเป็นสายเสียสายอย่างไรเนาะครับ
ไปเป็นสายปานสุรินทร์ครับตัวนี้ สายปานสุรินทร์บวกกับไอ้สายเพชรอุดรครับ
พอเป็น
พอเป็นสายปานสุรินทร์
สายปานสุรินทร์พอเป็นเข้าเป็นตัวไหนครับนี่พอเขา
แมน พอลูกของไอ้เพชรลำพูครับ
ตัวเนี้ยเป็นลูกเพชรลำพูเนาะ
แมนครับ
ลูกเพชรลำพูเพชรลำพูนี่เป็นลูกปานสุรินทร์นี่ครับ
แมนครับเพชรลำพูเป็นลูกปานสุรินทร์
แล้วนี่เขาซื้อวางไหนหือเขาใหญ่ขายไป
เดี๋ยวนี้ย้ายค่ายไปไอ้ ค่ายของอันเอียงว่าเกียยังอยู่ไอ้นางร่องนี่ไหมบุรีรัมย์นี่ไหม ไอ้คอกฟาร์มของอันพญาหงส์นั่นไหม
โอ้ซื้อวางไหนบุญเนาะ
จำชื่อมันบ่ได้ <laughs> แมนครับย้ายไปหันละชื่อว่าเพชรเอียงเพชรอันนั้นนี่แหละ
<laughs> แต่ว่าใหญ่ไปหันแล้วมั้งครับพอเขา
เพิ่นว่า
โอ้ ป๊าดโถ
แต่ว่าตัวเมียของมันนี่เป็นอันสายเพชรอุดร
แม่เขาสายเป็นสายเพชรอุดรเนาะ
แมนครับ
ก็คือได้กระดูกโครงสร้างของ
ครับ
ของปูเนาะ
แม่น
ของปูนี่เป็นปานสุรินทร์เนาะ
แม่นครับ
ได้กระดูกโครงสร้างเป็นปานสุรินทร์พี่น้องครับแล้วก็ได้เนื้อหนังเป็นเพชรอุดรครับเป็นสายเพชรอุดรพี่น้องโอ้ให้ว่าอีกขั้นหนึ่ง เป็นอีกขั้นหนึ่งในการพัฒนานะครับให้ผมตามที่สายตาผมก็ว่าลงตัว ความสูงเขาอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
130 31นี่ครับ
130 31เนาะ
ครับผม
10เท่าไหร่เดือนก่อน
17 เดือน
17 เดือน130 31พี่น้องครับ เนื้อหนังแข้งขาให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อผมก็สิบ่บรรยายไป ให้กล้องนะครับ เป็นผู้บรรยายซะนี่ แต่ว่าผมว่าโพดแล้วป้อโอ้มีอันหยังเพิ่นเอิ้นหยังก่อนนี่ขวัญไม่ห่างเปิดสินน้อยเนาะ คู่นี้เนาะ
ครับผม
จิ้มสวยมีจิ้มน้อยพร้อมนะครับพี่น้อง
นะครับควายตัวนี้นะ
โอ้เนื้อหนังไหม
เล็บขาวไงมัด
ตัวเดี๋ยวสิไทยให้พี่น้องเบิ่ง
หันข้างนี้วะ
เดี๋ยวเบิ่งเล็บก่อน เบิ่งเล็บหลังให้พี่น้องเบิ่งดีๆเล็บหลัง กระดูกแข้งขาเล็บหน้า เดี๋ยวสิเบิ่งเอิกบานนี่ ปาด กล้วยหน่อยจะมาเอิกไงแท้ แต่ว่าอัตลักษณ์เขานี่ชัดเจนนะครับเนาะ
สายเพชรอุดร ครับ
หน้าสวยเนาะ
ครับ
แม่นหน้าสวยหน้ารออะไรนี่จังซี่
หน้าเขาก็งามครับ
หน้าสวยเนาะ
ครับผม
หน้าสวยขวัญเพิ่นเอิ้นหยังขวัญหยังบ่เนี่ย
เอื้อนควันยังตามอยู่นี่
นี่ล่ะจับอยู่นี่ล่ะ
<laughs> เรื่องควันมันบ่เก่งหรอกผม
แล้วก็เบิ่งหน้าเขาหน้าเขาดี
ครับผม
ก็เงาเขาใหญ่เนาะกระบาลใหญ่หัวโหนก
ครับ
หัวโหนกหมอทองเลยพี่น้องครับแล้วก็หน้าเขาใหญ่นะครับพุ่น โอ้หน้าสวยเลยพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนครับตาแต้มแจ่มจ้ำข้อสองไม่แม่นสามตีนบ่ แม่นบ่
สามหมดนะครับ
อ๋อหันแตกเนาะ
แยกครับ
แม
อ่ องใหญ่อ่องงามชัดเจน
ครับอ่องใหญ่อ่องงามหอดพี่เลยครับหอดขาหนาเลยพี่ เอาขวัญจังไหนมาหลายทางหลายแหน่เสียทางนี้ จุ่มกันอยู่พี่น้องมึงขวัญพุ่น พี่นะครับพุ่นอ่ะ กลางนี่สามนะครับ จักว่าขวัญยังแน่ดอกพี่น้องครับเบิ่งเอา อันนี้ก็แม่นตัวนี้
หลาย ควัน
สี่พุ่นข้างนี่ <laughs> สี่ อยู่หน้าอีกสี่ ข้างนี้มีสอง นี่เนาะ
ครับ
นี่เกี่ยวมานี่ เพิ่นเอิ้นไอ้ขวัญหาบเงินหาบทองเนาะ จากนี่เกี่ยวไปพุ่นเนาะอ้อมไปสายสะพายเนาะ โอ้แน่นอนแน่นอน เรียบน้อยกอดดี ท้ายยังสูงก็หนาเนาะตัวนี้เนาะ
สูงครับสูงก็หนา
ยังสิไปได้อีกไกลอยู่เนาะ
ไปได้อีกครับไปได้อีก
แต่ว่าเนื้อหนังเขานี่โอ้โผดแล้วโผดแล้ว เอาผู้ใดหาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นโตเป็นควายพัฒนาสายเลือดมาแล้วนะครับแล้วก็ลำชิ่งดีนะครับต้นโตนี่เป็นสีชมพูเลยพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย พุ่น โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ครับผม
160,000ราคานี่คุยได้พร้อม
ได้ครับได้
ปล่อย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 มันลงปล่อยมันลงเบิ่งหนาคอมันนะครับกันนะ เบิ่งกินให้เขากินยาให้เบิ่งกันนะ พี่น้องเฮาพุ่น เลี่ยมหยาหลายเลี่ยมหยา นี่ พุ่นไหมเนาะ ผมก็สิถ่ายไกลถ่ายไกลให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ควายมัน ราคาก็พี่น้องคิดเบิ่งเอานะครับแล้วก็เบิ่งต้นโต นะครับผมเน้นให้เบิ่งตัวจริงเนาะ
แม่นครับเน้นมา
เน้น
ตัวจริงเลยครับ
เน้นมาชมตัวจริง ไปตัวต่อไปเฮา ตัวนี้จะถามไปแต่ไกลละหลายไปได้ตัวนี้
ไปได้65ครับ
65,000เนาะ
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้ผู้ใดหาสายพัฒนาอยู่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับนี่
หาก็
ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนครับนี่
ลูกสั้นครับ
ลูก
เจ้าสั้น
ลูกเจ้าสั้น
ครับผม
ลูกเจ้าสั้นนี่ความสูงอยู่เท่าไหร่เนาะครับตัวนี้
125 26นี่
125 26เนาะอายุเด้อครับ
อายุปีหนึ่งปีเต็มครับ
1 ปีเต็มเนาะครับเนาะ
ครับผม
สูงประมาณ125 16ครับพี่น้องครับแล้วก็โอ้หนางามตัวนี้ไหม
ครับ
ตัวนี้หัวโหนกดีเนาะ
ครับ
หัวโหนกดีโอ้มีขวัญอยู่นี่คู่หนึ่งเลยเนาะครับเนาะ ขวัญสองทางมีคู่หนึ่งเลย นี่พี่น้องเฮาโอ้ยแน่นอนแน่นอน พูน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 เบื้องไทยเบื้องไทย ขนหางอย่างหน่อยอย่างน้อยเนาะตัวนี้เนาะ มันนั่น
มันลวดน้ำไหล
โอ้ลวดน้ำลวดน้ำป้าขวัญอยู่นี่โพดแล้วโพดแล้วพี่น้องพุ่นจิ้วเลย จิ้วเลยนะครับทั้งสองข้างจิ้มหน่อยอีกนะครับพี่น้องครับ โอ้แจงขาได้การเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับผู้ที่ทุนหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ผู้ที่ทุนหน่อยอยากได้สายพัฒนานะครับมีสายเลือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งข้อมันก่อนมานี่ ปาดทั่วอัตลักษณ์ชัดเจน ข้อใหญ่เอิกใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เอิกหมกเผาใหญ่เลยพี่น้องครับตัวนี้
ขาแข้งขาเงี้ย
เออแข้งขาใหญ่ดีตัวนี้แข้งขาใหญ่แห้ง โอ้หนังข้ออยู่เลยตัวนี้ไหม พูดไหมพี่น้องเฮาโอ้ มันสิไปไกลอยู่นี่เนาะ
ไปครับไปกล้วยตัวนี้ไปแท้
ยืนดีพร้อม พูดอ่ะ พูดไหม โอ้ได้การได้การตัวนี้พี่น้องได้การได้การ65,000
ครับผม
โอ้ พี่น้องสิวางได้ล่ะผู้ใดไว้กระสาที่วางได้ก่อน <laughs>
ไปไว้กับสายเรา
เอาตัวนี้ได้การอยู่ได้การอยู่คือเฮาประกันตำหนิมันเนาะ
ประกันหมดทุกอย่างครับ
ครับขาถกขาถอนหางดอกเนาะ
ครับผมการตำนี้
ครับ
ผู้ประกันตะทองแหละ
ไว้กล้วยหน่อยไปทองแบบใด
เดี๋ยวประกันทุกอย่างไม่ประกันทองผมว่า
ผมทายอยู่ในระยะ กับความสูงกับ125เนาะกล้วยปีหนึ่ง
ได้ครับได้เยอะ
นมชมพู่ดีพี่น้องครับไปแล้วไปเบิ่งตัวไหนอีกวะนี่ ตัวนี้เปิดตัวนี้
ไว้หันครับ
ตัวนี้เอาไว้หันเนาะ <laughs> มันจอยอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวไหนอีกครับ โอ้ผ้าพี่น้องยางเบิงอยู่กลางป่าดูเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าดีนะครับหญ้าดี นี่นะครับเพิ่นปลูกหญ้าแล้วก็เลี้ยงควายนะครับ มันอันนี้ป่ะนี่มันหายป่ะ
บ่ครับบ่
หลายปานไหนตัวนี้
เปิดไป13 5,000ครับ
13 5,000นี่ติลูกมัน
ไม่บ่แม่นครับ
เตี้ย
ลูกพี่ตัวไทยตัวนี้
ฮะ
ลูกพี่ตัวไทย
แหม่โอ้มันมาเข้ากล้องหยังระเบิดลูกบิ๊กอุทัยนี่
มาบอกไหมลูก ไอ้ คนที่มัก
มันสิมักดิ แม่เฒ่าว่างได้ก่อนแม่เฒ่าว่ากันขายกูสิบ่เลี้ยงควายให้สูติ
ขายตัวนี้สิว่าเลี้ยงควายเลยว่า
<laughs> เอาบ่ให้เข้ากล้องพี่น้องครับเอาสำนีซะก่อนพุ่นไล่ไปได้ก่อนตัวนี้
เปิดไว้135,000ครับ
135,000
ครับผม
ความสูงอยู่
137ครับ37 38
137 38เนาะ
ครับตั้งแต่มันท่านในม่านมันเขาเจ้าว่าได้ซอย39นี่ซุ่มเจ้าของเก่าไปซื้อมา
ที่ ก็ธรรมดาครับควายตัวนี้ท้องจังไหน
10 เดือนแล้วดิเดือน มกราวันที่8นี่ในใบคลอด
สิคลอดอ่ะ
แม่นครับ
ในท้องนี่เป็นพ่อใดครับนี่
ท้องใบครับ
ท้องใบเนาะ
แม่นครับ
ได้ลูกตัวแล้วครับนี่
ลูกสองครับสองในท้อง
ลูกสองในท้องเนาะ
ครับ
ลูกสองในท้องท้องใบความสูงอยู่เดือดไปนี่ประมาณ 137 37 38
37 38นี่แหละครับ แล้วเพิ่นตอนเจ้าของเก่าเพิ่นว่า139 ละ
ครับ หางดีนะตัวนี้เนาะ
ครับงามหามลาม้
โอ หางลามหางงาม อ่างดีอ่างดี อ้วนตับพอว่าท้อง10 เดือนแล้ว
ครับ
ตาแต้ม ตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับ
ข้ออ่องโอ้กำไรขาไหม คือชัดข้างในใช่
ขาดครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เนาะ ป้องขาขาวพี่น้องครับแล้วก็ขาดกำไรครบนะครับกันจานก่อนก็สิว่าไอ้กำไรหน้าหากำไรหลังเก่ายังของเราดอกแต่ว่าครบนะครับตัวนี้ <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
สายเพชรอุดรครับค่อยผม
แม่เขาติเหรอ
อันกะว่าจังซั่นล่ะครับเพิ่นว่า
เอ้ามันคือมีสีดาเหรอ
ลมครับลมแห้งว่าหั่นนี่ช่วง
ลมเนาะ
มือสองมือว่าหั่นลมแห้งมันเป็นทั้งที่
หัวแต่เจ็บดิเนาะ
แม่นครับลมมันแห้งเจ็บเขาสิเริ่มเจ็บ
โอ้ หัวแต่มีขี้ตาเนาะแต่ว่ากะตาบ่แดงบ่หยังเนาะ
ครับมีขี้ตา บ่ครับปกติครับ
โอ้มันยันผมติมันคืออาปาก ควายจังซี่เด้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นว่าควายสิฮู้เด้จังซี่เนาะ
ต้องจับ ค่อยยิ้มค่อยยิ้ม ยิ้มใส่
ยิ้มใส่พี่น้องครับเคยเห็นบ่
ค่อยยิ้มนะ
มา เอาหน้า ลุงมาใส่เบิ่งเด้นี่เนาะ <laughs> เอาหน้าลุงใส่ซื่อนี่เนาะคักว่า <laughs> แน่นอนแน่นอนแน่นอน130,000กับ 5,000ราคานี้คุยได้พร้อม
5,000ครับ ได้ครับได้
โอ้แน่นอนแน่นอนพี่น้องครับ ไปตัวใดอีกเฮานมดีเนาะ บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ดีครับ บ่มีครับบ่มีตำหนิ
โอ้หางยาวหางยาวตัวนี้หางยาว
รับประกันตำหนิ
เนี่ยพี่น้องเห็นควายยิ้มบ่พี่น้อง
มันยิ้มแต่ตะกล่องเนาะ
ควายยิ้มควายยิ้ม
แต่ตะกล่องเนาะ
<laughs> โอ้ขวัญดีข้อดีพี่น้องครับคุณ ให้บ่แม่ลูกอ่อนนี่
บ่ครับบ่ แต่ว่าก็อยากกัน เห็นหมูอยากแข้งลูกจักหน่อย
โอ้ธรรมดาครับควายแม่ลูกอ่อนเนาะ
เห็นไหม ผมดู เร็วเร็ว
กกดูนี่มันเกิดเองที่ไหนเนาะนี่มาที่อย่างเนี้ยเจ้
เกิดเองครับเกิดเองธรรมชาติว่าท่าน
โอ้
แล้วมาอยู่น้ำเพิ่นก็เห็นรถแล้ววะ
เห็นเป็นตัวต้นทั้งสี่แล้วล่ะติ
ครับ มันก็ว่ามันเกิดเองนั่นแหละ
เขาก็ลักขายนี่เพียง <laughs> ขายไม่ดูนี่แม่
เห็นไหม
บ่เล่นเด้อพี่น้องเด้อของแม่ของยายนะครับ
ของแม่เขาราคามันก็ไล่หนี้กันแล้ว
<laughs> ค่าใดนี่ควายแม่ลูกนี่
เปิดไว้17,500ครับ
175,000
5,000ครับผม
เป็นลูกที่อะไรเนาะครับ
ลูกแรกครับนี่
ลูกแรกเนาะ
ครับ
ลูกแรกความสูงของแม่เขาเด้ครับ
141ครับ
141นะครับเนาะ
ครับผม
141พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
สายเพชรอุดรครับกล้วยตัวนี้
แม่เขาน่ะ
ตัวนี้นะครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกเพชรอุดรติ
สาย
สายติ
ลูกของลูกเพชรอุดรนะ
โอ้ อ๋อเป็นหลานเพชรอุดร
แม่นร้านเพชรอุดรสายเพชรอุดรนะครับ
เป็นหลานเพชรอุดร ตัวนี้ชัดเจนเพราะว่าหนึ่งตาโปเนาะ
ครับหูกระหักครับ
ตาโปหูฟ้อนล่ำบ้านเฮาเอิ้นหูหักเนาะ
ครับผม แม่น
เพิ่นเอิ้นสายเพชรอุดรนี่บ้านเฮาเอิ้นสายหูหักเนาะ
หูหักครับ
หูหักตาโป
ครับ
ปากไง
ครับ
หูดังไง นี่คือสายเพชรอุดรเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ ตัวโครงสร้างดีเนาะ
ดีครับโครงสร้าง
โครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่พี่น้องหางเลือกหางลำ โอ้ขวัญมีแม่ห้างเปิดสินเทิงคูเลยพี่น้องนี่เด้อ นี่ครับนี่ ลูกจะเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้เดือนหนึ่งครับ
เป็นลูกของไผ่เนาะครับพ่อเขา
ลูกไอ้เบิ่มพันล้านจูเนียร์ ลูกของเบิ่มพันล้านนั่นแหละ
โอ้
บอกกันลูกเบิ่มพันล้านของไอ้หมออีดไหม
ตัวนี้พอเขาซื้อเบิ้มพันล้านจูเนียร์
เบิ่มพันล้าน บอตัวนี้แมนตัวนี้
ตัวนี้
ครับเบิ่มพันล้านจูเนียร์
เนาะ โอ้ซื้อเต็มเขาเลยเนาะ
ครับผม
เบิ้มพันล้านจูเนียร์เป็นพอของตัวนี้ได้พี่น้องได้นี่ได้
ตัวนี้ก็เบิ่มจูเนียร์ชื่อเลย
เบิ่มจูเนียร์เนาะ
ครับ
โอ้ตัวน้อยนี่แน่นอนดิจักเดือนแล้วเนาะครับนี่
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเนาะครบเดือนไป
ก็ครบแล้วครับได้เดือนหนึ่งเต็มนี่แหละ
ได้เต็มเดือนพอดีเนาะครับเนาะ เอายังมาท่านี่เลยๆนี่
มันนั่นเป็นเอียงเกียนครับยังไงก็เอียงเกียนน้ำนมยังไง
โอ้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 ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ก็เรียก ใส่ธรรมดาเลย
ครับครับธรรมดาเฮาตั้งใส่ธรรมดา
ครับ
โอ้เด็ดขาดเด็ดขาด170,000
75,000ครับ
กับ 5,000พี่น้อง
ครับ
ผู้ใดหาควายโค้มควายแม่ลูกอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวหนึ่งน่าสนใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นควายให้นมเนาะมันก็เลยเป็นจังซี่เนาะ
ครับน้ำนมดีครับน้ำนมดีทานอยู่ครับ
ครับเบิ้งน้ำนมเบิ้งไอ้ห้าวนมเขากัน ห้าวนมกับพี่น้องเบิ้งเอาเด้อ นี่ครับจักสีวาหน่อยจักสีวาใหญ่กับเบิ้งเอา
ลูกแรกครับค่อยลูกแรก
ครับควายลูกแรกกับบ่ทันอันนี้ปานใดแต่ว่าหัง เบิ้งลูกเอาแล้วครับนี่ได้การอยู่ เต็มเดือนพอดี แม่ก็สูง140 41ประกัน40เนาะ
ครับ40ได้ครับรับประกันเลย
ประกัน40 เลย นี่ นั่น เบิ่งอัตลักษณ์หน้าเขาเนี่ยตาแต้ม
ครับครบ
ครบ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 ได้การได้การได้การ โอ้เบิ่งแขหลังเขา แน่นอนแน่นอนหน้าเขาดีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
เพื่อนเขายังอุ้มบาดดิ
มันก็ แต่ว่าอุ้มบาทมันก็คือสิออกนั่นอยู่
ออกซ่อนหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เขายังเขาขั้นสอนขั้นสั่งดิเพื่อน เบิ่งเอาพี่น้องครับ เอิกบักพร้าวนี่ไง
ครับ เบิ่งเอา
โอ้ กำไรแข้งกำไรขาตัวนี้ครบคือกันเนาะ
ครบครับ
หน้าหลังครบเลย ได้การ ได้การตัวนี้ ด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้อ ผู้ใดหาแม่ลูกอยู่นะ ผมว่าบ่ขี้ร้ายนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเป็นควายลูกแรกนะครับ ตัวนี้ ผมเชียร์ให้ดอก เอาเชียร์กว่าหมู่เลยตัวนี้ เอา เพราะว่ามัน ว่าง่ายๆ ว่าควายเบอร์ 140 นี่ ตอนนี้แทบสิหายากเลยพี่น้องเด้อ
หายาก
หายากแล้ว หายากแล้ว
ฟาร์มใหญ่ก็เริ่มเก็บ 140 แล้ว
แม่นครับ เจ็บไปเบิดแล้ว เพราะว่า 150 100 พวกนั้นนั่น เขามองแล้วออกบ่ออกเนาะ กับหมู่ปีกายปีก่อนนี่เขาขายเวียดนามหมดแล้วนะครับ แทบสิบ่มีแล้วนะครับตอนนี้ อยู่ในไทย ปูน เอา มีอีกว่าบัดนี้
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
ครับผม
เอา มักตัวใด สนจิตสนใจตัวใด พี่น้องก็จังมาสอบถามมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผมเน้นชมตัวจริงนะครับ ในภาพในวิดีโอกะพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ แล้วก็อยู่นี่ก็สิประกันตำหนิหมดทุกตัวเนาะ
ครับ ประกันตำหนิ
ประกันตำหนิ ขาถกขาถอนนะครับ หางดอกไปซะแล้ว นี่พี่น้อง เอามักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ